ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักกีฬาตกปลาทุกท่านครับ สำหรับมื้อนี้ครับหนองบัวน้อยฟิชชิ่งได้มาถ่ายทำ เรื่องการเตรียมป้วมพร้อมสำหรับแมตช์52,000หัวครับ ครับ ตอนนี้ครับหนองบัวน้อยฟิชชิ่งพร้อม 100% แล้วครับ ครับ52,000หัวเป็นแมตช์ open แมตช์แรกครับเสี่ยงจักหน่อยครับหนองบัวน้อยฟิชชิ่ง คนมักเสี่ยง ตอนนี้ครับ ถ้วยเฮาพร้อมแล้วครับถ้วยเฮาพร้อมเงินรางวัลเฮาพร้อมครับ ปลาเฮาก็พร้อมครับบ่แม่นว่าพร้อมแนวเดียวครับพร้อมหมดทุกอย่างแล้วครับปลาเฮาแน่นเปี้ยเลยครับ ตีลงไป ปีด ว่างขั้นปีดแล้วครับตอนนี้ครับ เพราะว่าปลาเฮาอัดลงหลายครับ สำหรับเปิดแมตช์ open นี่ครับเฮาก็อยากให้พี่น้องนักกีฬาตกปลามาม่วนกันหลายๆครับ ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นรางวัล เงินสด 50,000 บาท2หัวได้ครับ ค่าสมัครแค่คันละ1,000 บาทครับ 50,000 บาท2หัวครับนี่ครับถ้วยครับ ครับ ปลา พิกัด3 กิโลครับนี่ครับถ้วยอาจจะเป็นถ้วยใบนี้ครับนี่3 กิโลครับพร้อมเงินสด 50,000 บาทนี่ครับครับรางวัลที่1ครับ รางวัลที่2ครับ ถ้วยใบนี้ครับ เงินสด 10,000 บาทครับ รางวัลที่3ครับถ้วยใบนี้ครับรางวัลที่ เงินสด 5,000 บาทครับนี่รางวัลที่3ส่วนท้ายสุดนี่ครับเป็นปลาจิกอาจจะเป็นจิกรอบเส้าก็ได้ครับเงินสด 3,000 บาทพร้อมถ้วยครับ ครับรางวัลที่4ฮอดรางวัลที่9ครับรางวัลละ 2,000 บาทครับ ทางด้านนี้ครับอาจจะเป็นปลาน้ำหนักสูงสุดครับ ถ้วยใบนี้ครับ พร้อมกับเงิน 50,000 บาทครับรางวัลที่1ครับ รางวัลที่2ครับ ถ้วยใบนี้ครับ เงินสด 10,000 บาทครับนี่รางวัลที่2ครับรางวัลที่3ครับถ้วยใบนี้ครับเงินสด 5,000 บาทครับ รางวัลที่4ฮอดรางวัลที่9ครับ รางวัลละ 2,000 บาทครับ ส่วนท้ายสุดนี่ครับเป็นจิกอาจจะเป็นจิกรอบบ่ายครับ ถ้วยใบนี้ครับเงินสด 3,000 บาทครับ ครับตอนนี้ครับหนองบัวน้อยฟิชชิ่งพร้อมหมดแล้วครับถ้วยเฮาก็พร้อมครับ ครับถ้วยพร้อมเงินรางวัลเฮาพร้อมครับ รอแต่พี่น้องล่ะครับวันที่ 4 สิงหาครับวันอาทิตย์ที่4 สิงหาครับผู้ใดว่างครับผู้ใดว่างก็มาครับมาพักผ่อน มาลุ้นเงินรางวัล นำกันครับหนองบัวน้อยฟิชชิ่งพร้อมหมด มาหน่อยมาหลายก็สร้างครับเงินรางวัลเฮาบ่ลดแม้แต่สลึงเดียวครับ ขาดทุนก็จำเป็นครับเพราะว่ามักได้ครับมักก็ต้องจัดให้พี่น้อง ให้มาตะไก่ตะไก่ครับพี่น้อง สิได้รับความเป็นธรรมหมดทุกท่านนะครับ เพราะว่าตาชั่งเฮาก็มาตรฐานครับ เป็นตาชั่งจอใหญ่ครับ จอโปรเจคเตอร์ผมได้ <laughs> ครับ ห้อยอยู่ กองอำนวยการครับ พี่น้องสั่งปลาอยู่ผมสั่งปลาอยู่กองอำนวยการพี่น้อง นั่งซิดเบ็ดอยู่ขอบบ่อเหลียวมาเห็นก้อนผมอีกต่างหากครับ สำหรับหนองบัวน้อยฟิชชิ่งครับ ฉะนั้นครับพี่น้องอย่าลืมครับมื้อวันที่ 4 สิงหาครับ มาพ้อกันอยู่หนองบัวน้อยฟิชชิ่งแห่งนี้ครับ ครับ เอาส่ำนี้ก่อนครับ เพราะว่ามื้ออื่นเฮาก็สิไปต่อ ไปซอยท่านดิเรกครับ 12,000 หัวครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิต่อของบ่อตาโอมครับ หลังจากบ่อตาโอมแล้วเฮาก็สิไปเอาเงินแสนอยู่บ่อใหญ่ 130,000 หัวครับ จาก 130,000 หัวบ่อใหญ่แล้วเฮาก็จั่งสิมาเอาเงินแสนอีกอยู่บ้านหนองใหญ่นี่ครับ บ่อนี่ปลาหลายครับ ปลาหลายครับ เอาเหยื่อขี้ไก่เดือนมาก็ได้ปลาดุกเยอะครับ เอาแค่นี้ก่อนเนาะครับ มื้อวันที่ 4 เจอกันครับ พ้อกันกับเป่าอ้วน หนองบัวน้อยฟิชชิ่ง สวัสดีครับ